สวัสดีครับปกติทาสายลุยเนาะครับเนาะ นี่ก็มาเบิ่งไก่เนาะครับเนาะ ไก่บักเท่าครับ ไก่ประมาณ5 เดือนครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ใหญ่เต็มที่ก็อยู่ประมาณ24นะครับเนาะประมาณนี้แหละน่าจะประมาณ24 25อันนี้ก็ไก่หนุ่มครับ ตัวนี้ไก่ ผสมไปนะครับเนาะ แม่นี่ก็ได้ ลูก7 โตนะครับเนาะนี่ มาก้อยนะครับเนาะมาก้อย โมนี่ไข่รอบแรกฟักออกมาครับ ถึกฝนนะครับเนาะถึกฝนตายมาเลยครับ สามแม่นี่ เสียดายลูกครับ ยังว่าทันไข่นะครับเนาะ นี่ลูกจะท้องนะครับนะ ตัวนี้ ไก่ประมาณ5 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ลูก เหลือ7 ตัวนะครับนะเงาตัวหนึ่งครับ ลูกจะท้องนะครับเนาะ ใหญ่แล้วครับตัวนี้ก็ใหญ่เติบแล้วเงาเงานะครับนะ อากาศหนาว พม่า นี่ก็ลูก แม่พม่าก้อยนะครับเนาะ มีลูกอยู่2 ตัวนะครับ2 ตัว เหลือ2 ตัวลูกหลายอยู่ครับลูก6-7 ตัวนะครับตายหมดช่วงหน้าฝนนะครับ ตายหมดเลยครับเสียดายนะครับเนาะ ก็ บ่ค่อยได้ไปต่อนกนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งไก่ครับ มาติดภารกิจเฮ็ด บ่อกบนะครับเนาะ บ่อกบเลี้ยงปลาครับ เฮ็ดเมื่อวานสองมื้อสามมื้อนะครับ ไว้เลี้ยงปลาดุกครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับเนาะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่เริ่มเข้าไง เข้าไงแล้วครับ บ่อนี้ก็ประมาณจักเกือบ 100 โตนะครับนะ บ่อนี้ อันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าโต แม่พันธุ์ ตัวใหญ่ ตัวเก่าครับ อันนั้นลูกของตัวนี้นะครับ เข้าไงหมดเลย ใส่สิหิวเหยื่อแล้วนะครับ ท่านให้เหยื่ออยู่ ลูกเจ้าทองนะครับ ลูกเจ้าทองครับ นี่ออกไว้ ออกหากิน ซูมฮูมันหน่อยนะครับนะ เผื่อพี่น้องสนใจนะครับเนาะ เผื่ออยากเอาไปเลี้ยงก็สิแบ่งๆ อยู่ครับเนาะ พอได้ค่าข้าวนะครับเนาะ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ผมจะแบ่งให้นะครับเนาะ เจ้าทองนะครับ ตัวนี้เหลือจักโต เหลือหกหรือห้า หกโตครับ หกโต เหงาตัวหนึ่ง แต่ก่อนลูกมันเจ็ดนะครับเนาะ นี่ตัวผู้ตัวหนึ่ง งาม ลูกอีนั่นนะครับเนาะ กำลังใหญ่ครับ ทองครับ คลิปนี้ก็ขอจบที่นี้ครับเนาะ ครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ครับ ช่องทาสายลุยนะครับเนาะ เนี่ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ